จังหวัดชลบุรี นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบกว่า สี่พัน คน ร่วมแสดงมุทิตาจิตพิธีไหว้ครูปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณศูนย์ประชุม เทรดิชั่น ฮอลล์ สวนนงนุชพัทยา ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบได้จัดมุทิตาจิตพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณของคุณครูและแสดงความกตัญญูกตเวที โดยมีดอกเตอร์อรทัย โยธินรุ่งเรือง สุดสงวนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์เข้าร่วมพิธี โดยมีตัวแทนนักเรียนนักศึกษากล่าวคำสดุดีพระคุณครู ตัวแทนนักเรียนนักศึกษานำพานไหว้ครู ไหว้บูชาแด่คณะผู้บริหารและคณะครู นอกจากนี้แล้ว ยังได้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษาจากผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ อีกด้วย พร้อมกันนี้ประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนนักศึกษา เป็นบทกลอนแบบประทับใจจับใจความได้ว่า พิธีไหว้ครูจัดขึ้นเพื่อแสดงความเคารพ รักและระลึกถึงพระคุณของบูรพาจารย์ โดยทางวิทยาลัยปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษาได้เห็นถึงความสำคัญของครู ซึ่งเป็นบุคคลที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา ให้มีความรู้เป็นคนดีของสังคม มีอาชีพอนาคตที่ดี ซึ่งนักเรียนนักศึกษาควรจะได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อครู รวมทั้งบิดามารดาผู้ถือว่าเป็นครูคนแรกอีกด้วยนิราชทิพย์ศรีข่าวภาพจังหวัดชลบุรี พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือโทร ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือโทร ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์หกสี่ สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม